สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวที่น่าตื่นเต้นเนื้อเต้นใจเต้นนะฮะบอกเลยว่าเต้นดึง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 ไปหมดแล้วนะครับก็ล่าสุดนะครับลิซ่าเนี่ยจะขึ้นไปร้องเพลงครับทุกคน ร้องบนเวทีเลยนะแต่ว่ามันไม่ใช่เวทีทั่วไปนะสิทุกคนนี่คือเวที Oscars นะครับซึ่งแน่นอนน้องไม่ได้มาคนเดียวนะฮะน้องบอกว่าน้องมาถึงสามคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโดจาแคทนะครับหรือว่าจะเป็นเรนะฮะรวมไปถึงลิซ่าของพวกเรานะครับก็สามคนพอดิบพอดีนะฮะหลายๆคนนะครับก็บอกว่าแหมมากันสามคนแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น Born Again แน่ๆแหละนะ เออแต่ว่าทางด้านเพจของ Oscars เนี่ยก็มาบอกว่าไม่ใช่ครับทุกคนมันก็เลยเกิดคำถามเลยนะครับว่าถ้าไม่ใช่ Born Again แล้วสามคนนี้จะมาเพลงอะไรนะครับหรือว่าเขาแค่แกล้งเราเล่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของวันเวลาเนี่ยก็เริ่มประมาณวันที่สามมีนาคมนะครับปีหกแปดนะประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับสามารถดูถ่ายทอดสดได้ที่แอป Disney Plus Hotstar นั่นเองนะครับมีคอนี่คือมีนาคมใช่ไหมเออเดี๋ยวแอดผิดเดือนเลยยุ่งเลยมกรากุมภามีนาโอเคอีกแค่อึดใจเดียวนะฮะวันที่สามนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยก็คือในส่วนของเรื่องเพลงที่จะขึ้นร้องนะฮะเพราะว่าตามหลักการเนี่ยสามคนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น Born Again ใช่ไหมครับแต่ว่าก็แน่นอนแหละลิซ่าก็ไม่เคยทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติอะมักจะมีเซอร์ไพรส์อยู่เสมอนะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าอาจจะจริงนะฮะอาจจะมีเพลงใหม่ออกมาอีกหรือเปล่าซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าน้องของเราเนี่ยแหมเขาเรียกว่าเป็นอัจฉริยะด้านดนตรีจริงๆนะฮะออกเพลงใหม่ก็แหมค่อนข้างจะถี่อะเนาะแล้วก็ใช้เวลาในการทำเนี่ยก็ไม่ได้นานมากมายด้วยแต่เพลงออกมาดีๆนะฮะบอกเลยว่าเป็นพรสวรรค์ติดตัวจริงๆนะฮะก็ตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าน้องเนี่ยถือเป็นคนไทยคนที่สองนะครับที่ร้องเพลงบนเวที Oscar นะฮะคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าคือแก้มวิชญานีนะฮะเมื่อปีสองพันยี่สิบนู่นเนี่ยก็ย้อนกลับไปหลายปีเลยทีเดียวนะฮะอ่ะก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นจริงๆนะครับกับข่าวข่าวนี้นะฮะเวที Oscar เลยทีเดียวนะฮะเวทีใหญ่เวทีโตที่มีดาราศิลปินมากมายมากมายมากมากหน้าหลายตาเออพูดช้าๆขออภัยนะฮะมากหน้าหลายตาที่อยากจะสับขาเดินเข้ามาที่แห่งนี้นะฮะเวทีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับผมทุกคนอ่ะรอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะเป็นบทเพลงอะไรนะหรือว่าจะโดนสับขาหลอกหรือว่าจะเป็นอืมก็เดาไม่ถูกนะครับเอาเป็นว่าแค่รู้ว่าขึ้นเวที Oscar เนี่ยก็ตื่นเต้นไปแล้วนะครับทุกคนอ่ะก็เจอกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปถัดๆไปครับตอนนี้แอดไปก่อนบ๊ายบายทุกคน